วันนี้ฝนตกแรงมากนะคะ วันนี้ ฝนตกที่ไหนฝนตกบ้างคะในที่นี่บางซ่อนฝนตกแรงมาก บรรยากาศฝนตกนะคะ ฝนแล้วก็เริ่ม เริ่มจะเข้าหน้าฝนแล้วเนาะอีกไม่นาน นะคะที่กรุงเทพฝนตกแล้วนะคะ ที่ไหนฝนตกกันบ้างเอ่ย ตกแรงมากเลยค่ะที่กรุงเทพ บรรยากาศฝนตกนะคะ ตอนนี้แจ๊ดอยู่แถวบางซ่อนเนาะ ก็ฝนตกแรงมาก ไม่ไม่รู้ว่าตกทั่วกรุงเทพหรือเปล่าที่ไหนตกบ้างบอกมั่งนะคะ นี่นะคะ ฝนตกทั่วกรุงเทพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ที่บางซ่อนนี้คือตกแรงมาก ไม่รู้ว่าตกที่ไหนบ้างเนาะ แถวต่างจังหวัดตกไหมเอ่ย นี่นะคะ ตกแรงมากแล้วมืดมากนะคะ ทีนี้ใครขับรถก็ระวังระวังนะคะ แรงมากเลย ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วเนาะ ก็เตรียมตัวเตรียมใจกันนะคะต้อนรับหน้าเข้าหน้าฝนเนาะยังไงก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ